คันนี้นะคะถือว่าคุ้มสุดๆเลยถ้าลูกค้าได้ไปนะคะ เป็น Toyota Sienta 1.5G ปี 2017 ราคาอยู่ที่ สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ้มอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ทีอาคาเสรีไทย 73 เหมือนอย่างเช่นเคยเลยนะคะ ทีอาคาเสรีไทย 73 เราเปิดตั้งแต่ปี 2547 ค่ะ รวมแล้ว 17 ปีนะคะ ที่บริษัททีอาคานะคะ อยู่ในวงการสมาคมรถมือสองแห่งประเทศไทยนะคะ สมาคมผู้ประกอบการรถใช้แล้วค่ะ ทีอาคามีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันนะคะ และวันนี้ค่ะ เช่นเดิมเลยพี่อุ้มมีรถสวยๆนะคะ ถูกใจคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้มาพร้อมกับรถ MPV นะคะ คันนี้เลยสำหรับวันนี้เรามาพร้อมกับรถ MPV สุดหรูคันนี้นะคะ เป็น Toyota Sienta 1.5G ปี 2017 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้จะสวยงามแค่ไหนสีเดิมบางทั้งคันหรือเปล่านะคะ เริ่มต้นกันที่ไฟหน้าดีกว่านะคะ ไฟหน้าคันนี้เราได้เป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ เป็นหลอดไฟฮาโลเจนพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ด้านหน้ากระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยค่ะ สีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนะคะ เป็นสี two-tone สำหรับ Toyota Sienta นะคะ 1.5G ปี 2017 คันนี้ บริษัททีอาคาดูอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เรามีการดูแลทุกจุดทุกซอกทุกมุมเพื่อทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้านะคะ พอลูกค้าออกรถไปเรายังมีบริการขัดสีเคลือบแก้วให้กับคุณลูกค้าเพื่อความเงางามของรถคันนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับจากทีอาคานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศนะคะ จุดนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ คุณลูกค้ารถเสียรถดับลืมกุญแจน้ำมันหมดนะคะ ติดต่อฉุกเฉิน call center ของเราได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ พอเรามาเห็นด้านนี้เป็นรถที่น่าใช้งานเป็นอย่างมากนะคะ ขึ้นลงสบายมากนะคะ เพราะว่าประตูสามารถสไลด์ได้ค่ะ โอ้พอเห็นประตูสไลด์แล้วอยากจะเข้ามาดูข้างในใช่ไหมคะ ด้านในเนี่ย สะอาดมากๆค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ เบาะแน่นมากนะคะ เบาะเนี่ยเขาจะทำเป็นเบาะที่ สั้นกระชับนิดนึงนะคะสำหรับเบาะภายในนะคะ โครงสร้างของ Toyota Sienta คันนี้สำหรับเบาะเขาจะทำให้เป็นแบบสั้นนิดนึงนะคะทำให้โครงสร้างภายในตัวรถเนี่ยมีความกว้างขวางและก็โอโถงนะคะ ผู้โดยสารที่อยู่แถวที่ 2 นั่งได้ 3 ท่านนั่งสบายๆ แอร์เย็นฉ่ำบนผนังเรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะคะแอร์มีทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะคะ 4 ช่องแอร์ค่ะ แล้วก็แถวที่ 3 นะคะสำหรับแถวที่ 3 ก็ไม่น้อยหน้ากันเช่นกันนะคะ นั่งอยู่ด้านหลังมีที่หย่อนขาลงไปด้วยนะคะ ขับขี่นั่งคันนี้สบายมากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Sienta ลูกค้าได้มาสัมผัสแล้วจะหลงรักคันนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับยางนะคะคันนี้เราได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี 2020 ด้วยนะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะเป็นล้อแม็ก 5 รูนะคะนี่ของ Toyota ด้วยนะคะและที่สำคัญดูจากซุ้มข้างในล้อได้เลยนะคะตรงจุดนี้ทีอาคาใส่ใจให้กับคุณลูกค้าเป็นอย่างมากเลยนะคะทุกซอกทุกมุมเราดูแลอย่างดีเลยค่ะเรามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะกระจกมองข้างสามารถปรับและพับเก็บไฟฟ้าแบบออโต้ได้นะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเครื่องกันแล้วนะคะรถคันนี้ได้เป็นเครื่อง 1.5G นะคะเป็นเครื่อง Duo VVTi ฝาขาวนะคะรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับ Toyota Sienta คันนี้ค่ะลูกค้าเห็นห้องเครื่อง แล้วจะรู้เลยว่าแล้วจะหลงไหลกับรถคันนี้ว่ารถคันนี้เป็นรถที่เดิมมากนะคะสังเกตง่ายๆหลักๆเลยน็อตตรงนี้ไม่มีการขยับนะคะตา Toyota ค่ะอยู่ครบเลยนะคะรถคันนี้บ่งบอกถึงความเดิมของตัวรถเลยค่ะ จุดอาร์คนะคะ จุดอาร์คนะคะแต่ละจุดค่ะเห็นชัดเจนนะคะทุกอย่างเลยค่ะถ้าลูกค้าได้มาสัมผัสแล้วจะรู้เลยว่ารถคันนี้เดิมแค่ไหนฝาเดิมไหมนะคะนี่เลยค่ะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะคะ คันนี้ลูกค้ามั่นใจและสบายใจได้เลยเพราะว่าเป็นรถที่ไมล์น้อยด้วยนะคะแล้วก็เป็นรถปีใหม่ปี 2017 นะคะ ฉนวนกันความร้อนเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าการใช้งานของรถคันนี้ดีเยี่ยมเลยนะคะไม่ยุ่ยนะคะไม่กรอบไม่แตกด้วยซ้ำนะคะภายในห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นห้องเครื่องที่โล่งนะคะแล้วก็โปร่งมองดูแล้วสบายตาเป็นอย่างมากเลยค่ะยิ่งคานหน้านะคะคานหน้าที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะจะเห็นความเดิมของตัวน็อตแล้วก็ทุกอย่างตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเดิมจริงๆค่ะนี่นะคะเป็นโค้ดของเลขนะคะก็จะเห็นชัดเจนด้วยยังอยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะนี่ค่ะนะคะอยู่เดิมอยู่ครบหมดทุกอย่างเลยแสดงว่ารถคันนี้ได้เดิมจริงๆนะคะคุณลูกค้าถ้าลูกค้าอยากจะรู้ว่าเดิมแค่ไหนเดี๋ยวลองดูจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะคะว่าจุดนี้เขาเดิมมากๆนะคะน็อตเนี่ยใส่กิ๊กนะคะไม่มีการถอดขยับไม่มีการแกะด้วยซ้ำนะคะสังเกตง่ายๆหลักๆของเบ้าโช้คตรงนี้น็อตเดิมทุกอย่างเดิมเลยค่ะ คันนี้นะคะถือว่าคุ้มสุดๆเลยถ้าลูกค้าได้ไปนะคะเป็น Toyota Sienta 1.5G ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อน 8,000 กว่าบาทสบายๆเลยค่ะลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ MPV นะคะเป็นรถ 7 ที่นั่งขนาดเล็กลงมานะคะแนะนำคันนี้เลยค่ะ Toyota Sienta อย่าลืมนะคะ ทีอาคาเสรีไทย 73 เรามีรถให้คุณเลือกค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในตัวรถแล้วนะคะ Toyota Sienta โอ้โห ขอบอกเลยว่าเวลานั่งเนี่ยสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเบาะเนี่ยจะเหมาะกับสรีระของที่พี่อุ้มนั่งเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะภายในเรากว้างแล้วใช่ไหมคะ ดู OR กว้างขวางแล้ว แถมเบาะที่เรานั่งเนี่ยได้เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็ลายตรงกลางเขาจะเป็นลายสีน้ำตาล สรีระปีกของเบาะเนี่ยเขาจะหุ้มสรีระปรับให้เข้ากับสรีระของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่พวงมาลัยดีกว่า เพราะว่ารถคันนี้เราได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์แบ็กอยู่ตรงกลางค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดของ Toyota Sienta นะคะ ในการออกแบบคอนโซลนี่เลยค่ะ เขาออกแบบคอนโซลได้สวยงามมากนะคะ ตรงนี้หน้าจอนะคะเขาจะอยู่ด้านบนเห็นไหมคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 90,000 เท่านั้นเองค่ะ นี่คอนโซลนะคะ การออกแบบดีไซน์มีแอร์แบ็กอยู่คู่หน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเปิดได้ด้วยนะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ มาดูที่เครื่องเสียงนะคะ ตรงนี้เราก็เป็น สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนี่นะคะ เป็น Car Audio นะคะ ก็สามารถเชื่อมบลูทูธตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แอร์เป็น 2 ช่องนะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็แอร์เขาเป็นแอร์แบบหมุนแบบนี้นะคะ เป็นหมุน 1 2 3 4 ตามระดับของความแรงของแอร์ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์เขาจะยาวๆหุ้มด้วยหนังนิดนึงนะคะ เป็นเกียร์แบบเกียร์ขั้นบันไดนะคะ การขับขี่รถคันนี้หรือว่าการจับของเกียร์เนี่ยถือว่าจับได้กระชับมือเป็นอย่างมากเลยค่ะ มาตรงกลางนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเบรกมือใช่ไหมคะ สามารถวางสำหรับรถคันนี้นะคะ ทีอาคาเสรีไทยใส่ใจคุณลูกค้าเป็นอย่างมากเลยค่ะ ภายในรถต้องสะอาดสะอ้านนะคะ เรามีการฟอกค่ะทำสปาอบโอโซนให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ คุณลูกค้ามั่นใจเลยว่าซื้อรถคันนี้ไปเนี่ยลูกค้าได้ความสะอาดปลอดภัย ใช้อย่างมั่นใจแน่นอนเลยค่ะ เห็นไฟท้ายแล้วไฟท้ายเป็นไฟท้ายที่สวยงามมากค่ะ เป็นไฟท้ายรมดำแล้วออกแบบออกมาได้สวยงามจริงๆเลยนะคะ Toyota Sienta ค่ะ มือจับได้เป็นมือจับตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ ด้านล่างค่ะ ตรงกันชนท้ายเรามีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมด 2 จุดนะคะ พร้อมกับไฟทับทิมค่ะ สีด้านล่างจะเป็นสี two-tone นะคะ ตรงกันชนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่านะคะ ว่ารถคันนี้เปิดท้ายมาแล้วเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เลยค่ะ เปิดท้ายมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเจออันดับแรกเลย เป็นเบาะแถวที่ 3 นะคะ เบาะแถวที่ 3 ถ้าไม่มีคนนั่งไม่ได้ใช้งาน ลูกค้าก็สามารถพับเก็บเข้าไปได้นะคะ คันนี้เนาะ คันนี้เขาจะดึงนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ พับเก็บเข้าไปได้เลยนะคะ อเนกประสงค์จริงๆค่ะ สามารถใช้งานได้ดังดีเยี่ยมเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายฝากระโปรงที่สำคัญไม่ดูไม่ได้เลยนะคะน็อตฝาท้ายไม่มีการขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยเลยเห็นไหมคะทั้งสองฝั่งเลยค่ะประตูเดิมนะคะ เห็นแล้วอยากจะขับขี่คันนี้ขึ้นมาทีเดียวเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นรถ MPV ที่น่าใช้งานเป็นอย่างมากเลยนะคะ Toyota Sienta 1.5G ปี 2017 คันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบใจรถคันนี้ต้องรีบเข้ามาที่ทีอาคานะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่งค่ะ ว่าจะว้าวสักแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันสำหรับรถคันนี้นะคะ ประตูฝั่งด้านซ้ายค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ อัจฉริยะจริงๆเลยนะคะเป็นแบบ slide on ไฟฟ้าเลยค่ะ เห็นไหมคะ เปิดเองได้ด้วย โอ้โห อัจฉริยะนะคะ รถคันนี้เป็นรถผู้มีพระคุณนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่ขึ้นเนี่ย เป็นรถที่ก้าวขาขึ้นไปได้ง่ายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขึ้นไปนั่งแล้วอย่างสบายมากเลย เวลาปิดก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ไปเลยค่ะ ปิดเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูรถคันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ Toyota Sienta 1.5G ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาท หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่เบอร์ 0894433774 นะคะ แล้วก็ทุกช่องทางของทีอาคาไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line แอดนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางค่ะ หรือลูกค้าจะ walk in เข้ามาเราก็อยู่ที่ถนนเสรีไทย ปากซอยเสรีไทย 73 นะคะ อย่าลืมนะคะ หากชื่นชอบ Toyota Sienta คันนี้ค่ะ ติดต่อกันเข้ามานะคะ ที่อาคารเสรีไทย 73 แล้วพบกันในที่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้
ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งาน คิดหารถสวยคุณภาพดีราคามาตรฐาน คิดถึงทีอาคาที่แรกเลยนะคะ อยู่ปากซอยเสรีไทย 73 เรามีรถให้เลือกมากกว่า 300 คัน